สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป สอง ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้พบกับวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้เรากลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาของภาคใต้ ภาคใต้ของเรามีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัดชุมพร ยะลา ปัตตานี พังงา ภูเก็ต ระนอง พัทลุง ปัตตานี สงขลา สตูล สุราษฎร์ธานี ตรัง นครศรีธรรมราช และ นราธิวาสนะคะ ภาคใต้มีภูมิอากาศสองฤดูกาล มีแค่ฤดูร้อนกับฤดูฝน ฤดูร้อนมีแค่สี่เดือน แต่ฤดูฝนมีแปดเดือน ภาคใต้จึงเรียกว่าฝนแปดแดดสี่นะคะ ลักษณะภูลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้ก็จะติดกับทะเลนะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลย วัฒนธรรมของภูมิปัญญาของภาคใต้ ด้านการแต่งกายก็เช่นจะใส่ผ้า ปาเต๊ะ ศิลปะด้านการแสดงก็เช่นการรำมโนราและหนังตะลุง อาหารของภาคใต้ก็ได้แก่การรับประทานข้าวเจ้ากับอะไรคะ แกงเหลือง แกงไตปลา คั่วกลิ้งนะคะ อาหารพวกนี้จะมีรสจัดนะคะ ต่อไป ประเพณีของภาคใต้ก็เช่นประเพณีลากพระหรือว่าประเพณีชักพระนะคะ เป็นการทำบุญช่วงออกพรรษานะคะ เป็นการทำบุญทางน้ำ ต่อไปประเพณีกินเจ ของจังหวัดภูเก็ต ก็จะเป็นการเป็นประเพณีที่ งดรับประทานเนื้อสัตว์ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ประมาณ เก้า วัน ต่อไปประเพณีสารทเดือน สิบสอง เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ต่อไปภูมิปัญญาของภาคใต้นะคะก็เช่นการทำหนังตะลุงการทำเรือกอแระนักเรียนเรือกอแระก็คือที่เรือเนี้ยเขาจะตกแต่งด้วยสีสันลวดลายที่สวยงามมากเลยนะคะต่อไปการทำกรงนกเขาที่มีลวดลายสวยงามเช่นเดียวกันและการทำ นักเรียนคะหลังจากจบภาคใต้ไปแล้ว เราจะมาศึกษา วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของภาคเหนือกันเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของภาคเหนือแล้ว นักเรียนต้องบอกความรู้ที่นักเรียนได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกวัฒนธรรมภูมิปัญญาประเพณีของภาคเหนือได้ สอง นักเรียนสามารถนำแบบอย่างวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของภาคเหนือมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ถูกต้อง สาม นักเรียนสามารถสืบค้น และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีขอ ขอโทษภูมิปัญญาของภาคเหนือได้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของภาคเหนือกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนนะคะว่าภาคเหนือของเรามีกี่จังหวัดใครรู้บ้างเอ่ย ภาคเหนือของเรามีทั้งหมดเก้าจังหวัดนะคะ หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ สอง จังหวัดเชียงราย สาม จังหวัดน่าน สี่ จังหวัดแพร่ ห้า จังหวัดพะเยา หก จังหวัดลำปาง เจ็ด จังหวัดลำพูน แปด จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อ่ะเรามารู้เกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือนะคะ นักเรียนคะภาคเหนือของเรามีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาที่ยาวเลยนะคะแล้วก็จะมีป่าไม้มีป่าไม้มากมีสัตว์ป่าที่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นทางภาคเหนือของเราจึงนิยมสร้างบ้านปลูกบ้านด้วยไม้นะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งบ้านนะคะด้วยกาแร กาแรคือไม้ที่แกะสลักสวยงามแล้วนำมาประดับจั่วของบ้านให้บ้านมีลักษณะแบบทรงไทยโบราณนะคะ เป็นบ้านที่สวยงามมากนะคะ ต่อไป ภูมิอากาศของภาคเหนือ ภาคเหนือเวลาหนาวก็หนาวจัด จะหนาวในช่วงฤดูหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ธันวาคม มกราคม กุมภาพันธ์นะคะ ช่วงนี้ภูมิอากาศทางภาคเหนือจะหนาวเย็น ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของภาคเหนือไปนะคะ คนก็จะนิยมเที่ยวภาคเหนือในช่วงฤดูหนาว ไปชมความสวยงามธรรมชาติตอนเช้านะคะ หมอกผสมกับแสงพระอาทิตย์ก็จะรู้สึกมีความสวยงามนะคะ ต่อไป อาชีพของคนภาคเหนือ คนภาคเหนือก็จะนิยมเพาะปลูกหรือเกษตรกรรมนะคะ ปลูกพืชเมืองหนาว เช่น กะหล่ำปี ไม้ดอกเมืองหนาว ปลูกผลไม้เช่น ส้ม ลำไย สตรอเบอรี่นะคะ ถ้าเป็นการเพาะปลูกของคนชาวเขาก็จะปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะ ตั้งแต่ตีนเขายันยอดเขาเลยนะคะ นักเรียนเป็นนะคะ สวยงามมาก เช่นการปลูกกะหล่ำปี ต่อไปการรับประทานของคนภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือ รับภาคเหนือ รับประทานข้าวเหนียว น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง แคบหมู ไส้อั่ว แกงโฮะ นักเรียนโฮะแปลว่ารวมนะคะ คนภาคเหนือก็จะนำแกงที่เหลือหลายๆอย่างนำมารวมกันนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าแกงโฮะ ต่อไปด้านวัฒนธรรมการแต่งกาย การแต่งกายของภาคเหนือก็จะนิยมนุ่งผ้าซิ่น มีผ้าสบายเฉียง หรือใส่เสื้อหม้อห้อมนะคะ ด้านศิลปะการแสดง ชาวเหนือก็จะมีการแสดงฟ้อนเล็บ ฟ้อนเงี้ยวที่เป็นลักษณะการแสดงที่อ่อนช้อยงดงามมากเลยนะคะ ต่อไปประเพณีทางภาคเหนือ ก็อย่างเช่นประเพณีสงกรานต์ก็เหมือนภาคกลางของเรานะคะ มีการเล่นสาดน้ำ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปประเพณีบวชลูกแก้ว หรือ ปอยส่างรอง เป็นการบรรพชาสามเณร ให้สืบทอดพระพุทธศาสนา ต่อไปประเพณีลอยโคม โคมนี้ก็จะทำด้วยกระดาษตกแต่งด้วยสีสันสวยงามนะคะ เป็นการปล่อย สิ่งที่ไม่ดีงามเคราะห์กรรมต่างๆที่อยู่ในตัวของเรานี้ให้ลอยไปกับโคม โคมไฟนะคะก็เป็นประเพณีของภาคเหนืออีกประเพณีหนึ่งนะคะต่อไป ภูมิปัญญาภูมิปัญญาของภาคเหนือก็เช่นการทำร่มกระดาษนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ ร่มกระดาษนี้เราก็เอากระดาษมาทำนะคะทำเป็นร่มมีทั้งร่มขนาดเล็กร่มขนาดใหญ่และก็วาดลวดลายลงสีสันตกแต่งสวยงามมากเลยนะคะนี่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะต่อไปชามตราไก่ ชามตราไก่นี้เป็นของจังหวัดลำปางนำแบบอย่างมาจากประเทศจีนแล้วก็มีชาวจีนเนี่ยเข้ามาสอนวิธีทำชามตราไก่นะคะให้คนจังหวัดลำปาง ชามตราไก่ก็เป็นเอกลักษณ์ ของจังหวัดลำปางอีกเหมือนกันนะคะต่อไปการทำโคมนะคะการทำโคมก็คือการทำกระดาษตกแต่งด้วยสีสันลวดลายสวยงามต่อไปการทำแกะสลักเพราะภาคเหนือมีไม้มากก็จะมีการแกะสลัก สำหรับตกแต่งบ้านแกะสลักตู้แกะสลักโต๊ะรับประทานอาหารนะคะต่อไปเครื่องเงินภาคเหนือก็มีชื่อเสียงด้านเครื่องเงินต่างๆนะคะเช่นสายสร้อยเงินกำไรเงินเข็มขัดเงินนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากภูมิปัญญาของ คนชาวบ้านนะคะเอา วัสดุหรืออุปกรณ์ที่อยู่ในท้องถิ่นนี้มาใช้ความรู้ความสามารถมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆเป็นอย่างไรบ้างคะอยากไปเที่ยวภาคเหนือกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนไปนี้นักเรียนต้องมาลอง ปัญญาเกี่ยวกับความรู้ที่นักเรียนเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ภาคเหนือของเรา มีกี่จังหวัดคะ ใช่แล้วค่ะภาคเหนือของเรามีทั้งหมด เก้าจังหวัด สิ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ร่มกระดาษนะคะ นักเรียนคะแกงที่ เหลือแล้วนำมารวมกันหลายๆอย่างเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าแกงโฮะ สิ่งที่คนภาคเหนือนำมาประดับตกแต่งชายคาบ้านหรือหน้าจั่วของบ้าน เรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรียกว่ากาแลค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาของภาคเหนือ ภาคเหนือมีด้วยกันทั้งหมด เก้า จังหวัด วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย คนภาคเหนือก็จะนิยมนุ่งผ้าซิ่น มีผ้าสบายเฉียงหรือใส่เสื้อหม้อห้อม ประเพณีก็เช่นประเพณีสงกรานต์ ประเพณีบวชลูกแก้ว ประเพณีลอยโคม ภูมิปัญญาของคนภาคเหนือก็เช่น การทำโคม การทำร่มกระดาษ การทำชามตราไก่ การแกะสลักไม้หรือการทำเครื่องเงิน อาหารที่คนภาคเหนือรับประทานก็คือ
ทานข้าวเหนียว
แกงโฮะ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง ไส้อั่ว แคบหมูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาของภาคเหนือไปแล้วนั้น ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถกลับมาทบทวนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง หรือนักเรียนไปสืบค้นก็ได้นะคะ แต่เมื่อนักเรียนเข้าใจดีแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของภาคเหนือไม่ให้สูญหายไป คุณครูมีใบกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำ ให้นักเรียน ติดวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญา ที่นักเรียนชอบอย่างละหนึ่งภาพ พร้อมบอกเหตุผลนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ